สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะคะ เรามาเดินสบายๆดูราคาผักกันเลยค่ะ เริ่มที่กะหล่ำร้านนี้ สิบห้า บาทค่ะ ผักกาดลุย ยี่สิบห้า บรอกโคลี สี่สิบห้า ถั่วฝักยาว สี่สิบห้า ท้อสีดา ยี่สิบ แครอท ยี่สิบ แตงกวาร้านนี้ สามสิบห้า บาท แพงนะคะ ต้นหอม หกสิบ อันนี้ร้านถัดมาค่ะ ร้านสองร้านนี้อยู่หน้าโรงแรมพันทิพย์พลาซ่านะคะ กะหล่ำ สิบสอง ผักกาดลุย ยี่สิบ บาท ดอกกะหล่ำร้านนี้ถูกค่ะ กิโลกรัมละ สิบห้า บาท พริกแดงจินดา สี่สิบห้า บาท เห็ดภูฐานสวยๆแพ็คละ สิบสอง บาท ต้นหอมร้านนี้ ห้าสิบ บาท ข้าวโพดอ่อนแพ็คละ สิบ บาท ชะอมกำละ สิบห้า บาท ถูกลงมาแล้วนะคะ เขาจะแพงเฉพาะหน้าหนาว อันนี้อยู่ปากซอยโรงแรมนะคะ ผักบุ้งไทยยกถุง หกสิบ เนี่ยราคาผักยกถุงค่ะ ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกาดสร้อยผักกาดขาวบ้าน ยี่สิบห้า ผักบุ้งไทยถูกลงมาแล้วค่ะ กรัมละ สิบ บาท กะหล่ำกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักแพรวกรัมละ สิบ บาท มะเขือเหลือง ยี่สิบ ถั่วฝักยาว สามสิบห้า ค่ะ หอมยำ สี่สิบ ถั่วลันเตาหวาน หกสิบ มะเขือพวงก็ หกสิบ ผักชีนะคะ ห้าสิบ บาท กวางตุ้ง สิบ บาท ยกถุง ห้ากิโลกรัม สี่สิบ มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบ มะเขือเทศท้อ สิบห้า พริกเขียวเด็ดนะคะ หกสิบ บาท เขียวก้าน สามสิบห้า ฟักนี่เป็นลูกนะคะ ลูกละ ห้า บาท เขาบอกลดราคาแล้ว อันนี้ลูกอะไรไทยเอ่ย เนี่ยเราก็ว่าฟักนะ แม่ค้าบอกว่าใช้เท้าให้เอาไปชิมหนึ่งลูก บอกแล้วจะซื้อมาทำไมไม่ขาย เอามาแจก อันนี้มะระขี้นกนะคะ กิโลกรัมละ สิบห้า บาท อันนี้เดินไล่มาทางหน้าร้านยาจงเสถียรจงสถิตอะไรนะคะ ถั่วฝักยาวร้านนี้ สี่สิบ ชีฝรั่ง ห้าสิบ อันนี้ผักก็เริ่มทำเป็นถุงแล้วนะคะ พอสาย อันนี้เห็ดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท แม่ค้าบอกว่าเห็ดอะไรนะ ออเรนจิ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากเลยในกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท น่าทานนะคะ พอหั่นเนื้อน่าจะแบบหนึบหนับเลยค่ะ กวางตุ้งไต้หวันกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ดอกหอม สามสิบห้า บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบ บาท อันนี้ทำเป็นกำแล้วนะคะ มะเขือเหลืองร้านนี้สิบห้าบาท มะนาวมีใบละสามบาท ลูกประมาณนี้นะคะ เขียวๆค่ะ แต่ก็ผิวบางนะคะ นี่เบอร์นี้สองบาท มะเขือเทศสีดาสิบสองบาทค่ะ ก็สวยนะคะ หอมใหญ่ไทยยี่สิบบาท พริกสวนเบอร์นี้หนึ่งร้อย หอมแขกสี่สิบบาท พริกสวนด้านในร้อยห้าสิบ เนี่ยเริ่มทำเป็นกระจาดขายนะคะ แตงกวาร้านนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะ หอมใหญ่ไทยยี่สิบห้า ขิงแก่สี่สิบห้าบาทเนี่ย ผิวสวยๆมันๆอย่างนี้เลยนะคะ มันฝรั่งกระจาดละยี่สิบ สามกระจาดห้าสิบค่ะ เนี่ยพ่อค้าบอกเทไปเลยเนี่ยหอม ลดให้เหลือกิโลกรัมละสามสิบบาท พ่อค้าเห็นเราซื้อเยอะอะไรก็จะเหมาให้เหมาให้หมดเลยค่ะ ปกติสี่สิบ มันก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าริมถนนเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ร้านนี้ถั่วฝักยาวสามสิบห้า ดอกกะหล่ำก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ กิโลกรัมละสิบห้าบาทเท่าๆกันเลยค่ะ เห็ดหูหนูห้าสิบ หน่อไม้ฝรั่งห้าสิบห้า ข่าอ่อนหกสิบห้า มะเขือเปราะร้านนี้ยี่สิบค่ะ แตงกวาก็ยี่สิบ แตงร้านสิบสอง บรอกโคลีสี่สิบ ผักกาดหอม ยี่สิบบาทค่ะวันนี้ ร้านนี้ถูกกว่าร้านอื่นๆเลยนะคะ เราเอาสักสองกิโลค่ะ วันนี้ดูคะน้าก็ถูกค่ะ สิบสี่บาท สิบหกบาท กวางตุ้งดอกสิบหกบาท ยอดคะน้าห้าสิบบาท กะเพราก็ยี่สิบบาท อันนี้ยกถุงค่ะ มะเขือเปราะหนึ่งร้อยนะคะ มะขามเปียกถุงละครึ่งกิโล สามสิบห้าบาท พริกสวนเบอร์นี้หนึ่งร้อย พริกแดงสี่สิบห้า เขียวสามสิบห้า ผักกาดลุยยี่สิบบาท ตั้งโอสี่สิบ เนี่ย มะเขือเปราะร้านนี้สิบสอง คนแย่งกันใหญ่เลยค่ะ แตงร้านสิบสี่ แตงกวายี่สิบ ดอกหอมสามสิบ มะระสิบหก สีดาสิบสี่ มะละกอยกถุงหนึ่งร้อยค่ะ ถั่วลันเตาหวานหกสิบ ถั่วลันเตาธรรมดาห้าสิบบาท เห็ดฟางหนึ่งร้อย เนี่ยพริกสวนอย่างเม็ด เม็ดอ้วนๆนะคะ หนึ่งร้อย ผักบุ้งไทยร้านนี้เก้าบาท มะเขือยาวยี่สิบ ดอก ดอกกระหล่ำร้านนี้ยี่สิบนะคะ ต้นหอมร้านนี้สามสิบห้าตั้งโอสามสิบ ผักกาดลุยสิบห้า ต้นหอมสามสิบก็มีนะคะเบอร์รอง ขิงแก่ร้านนี้สี่สิบบาท หอมแดงจุกไทยสี่สิบห้าอย่างตัดจุกห้าสิบ อันนี้เป็นผักในซอยข้างโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะที่ว่าค่ะ อันนี้ผักก็จะยังเยอะอยู่เพราะว่าเขายังขายได้เรื่อยๆต้อง คอยแบบแดดไล่อะผักเหี่ยวแดดส่องถึงจะขายไม่ได้แต่ว่าเขาก็จะตั้งกันไปเรื่อยๆผักก็จะยังเยอะอยู่ แต่ด้านหน้าตลาดก็คือเขาจะจำกัดด้วยเวลาค่ะ เขาต้องเก็บก่อนแปดโมงหรือแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ยเทศกิจเขาก็จะไล่ เขาจะเลราคาผักในนี้ราคาผักก็จะ แตกต่างกันไปเพราะยังขายได้เรื่อยเขายังไม่ต้องลดราคาค่ะ
เรียนกอไก่สิลายกอไก่ อันนี้กอไก่ อันนี้ขอไข่ อันนี้ขอขวด คอควาย โอเคไหม
เจอน้องลายกำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ตั้งแต่จะเรียนกศน เป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะมาม่าจะได้พาเดินชมตลาดไปเรื่อยๆขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ